โอ้โหนะครับดังดีมากเลยนะครับสำหรับเครื่องเสียง SABA เครื่องนี้นะครับนะ home theater นะครับนะ ก่อนที่มันจะดังดีขนาดนี้ก็ได้เปลี่ยนอะไรพวกนี้นี่เลยนี่เลย <laughs> มันถึงดังได้ SABA นะครับนะ ไม่ดังนะครับ ภายในเป็นแบบนี้นะครับฟิวขาดไปแล้วนะครับเห็นเป็นฟิวขาดนะฮะ ฟิวก็ขาดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตำแหน่ง C ที่ส่งสัญญาณไปไอ้เจ้า surround นี่ก็บวมนะครับนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันตัวไหนมันจะช็อตต่อไปหรือเปล่านะครับ เป็นแบบนั้นนะฮะเดี๋ยวต้องเอาฟิวมาใส่ดูก่อนนะครับนะมันจะเป็นยังไงนะครับ วงจรเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวฟิวมาใส่ดูก่อนฟิวมันขาดอยู่นะครับทีนี้นะครับ ฟิวขาดแล้วมันก็รีเลย์มันอาจจะไม่ทำงานนะครับ นี่ครับมันขาดอยู่นะฮะ นะครับเดี๋ยวใส่ฟิวนะ เลยนะครับมันเป็น เนี่ย แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กลองเลยนะครับ ในส่วนของฟิวตัวนี้เป็นฟิวสำหรับเลี้ยงภาคขยายเสียงนะครับ ไฟ ยังเข้าปกตินะแต่ว่าภาคขยายเสียงไม่ทำงานนั่นเองนะครับทีนี้เปิดไฟเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รีเลย์ไม่ดูดนะ ให้เรามาดูวงจรไฟมาเลี้ยงวงจรหรือยังนะครับไฟมาเลี้ยงวงจรหรือยังฟิวตัวนี้ ไม่รู้ว่าเป็น DC หรือ AC นะลองดูกัน อ๋อนะครับไฟมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตรง R นะครับตรง R ถ้ามีไฟออกลำโพงจบนะครับ เฮ้ยจริงเหรอ ไม่แน่ใจสิ ถ้าไฟทำไมมันออกอย่างนี้ไม่รู้ว่า R ตัวนี้เป็น RE หรือว่า R อยู่จุดไหนนะครับแต่ว่ามันมีไฟออกนะนี่นะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แจ๋วเลยนะครับแจ๋วเลยฮ่าฮ่า สวยงาม R จุดที่วัดแล้วมีไฟออกมานั่นนะครับ มันก็คือ R ที่ต่อไปลำโพงนะครับ เป็น RE ว่ะนะ RE นะครับ แล้วทีนี้มันมีตัวไหนช็อตอยู่นะครับตัวไหนช็อตอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูทรานซิสเตอร์นะครับนี่นะครับทรานซิสเตอร์นะครับนะ4ตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าตัวไหนมันช็อตนะครับ มีทรานซิสเตอร์ช็อตอยู่หรือไม่นะครับก็วัด CE นะครับนะ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับพวกนี้นี่ไงนี่หนึ่งตัว ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างตัวนี้แหละ มีปัญหาแล้วเนี่ย โอเคนะครับเห็นแล้วนะครับตัวเสียนะฮะ คือวัดไฟนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับ ไฟด้านบวกออกนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ช็อตอยู่นะครับ จะลอยทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออกทั้งสองตัวเลยนะครับสำหรับข้างนี้แล้วก็เสียบปลั๊กดูนะดูรีเลย์มันดูดหรือเปล่านะครับ มันดูดออกยากพอสมควรอยู่นี่นะ ตะกั่วมันแจ๋วจริงๆนะครับเพื่อน โอเคนะครับผมก็คงจะต้องดูดก่อนแล้วมาดูกันนะฮะ ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเวลามันจะยาว ได้ทำการดูดตะกั่วออกจากขาทรานซิสเตอร์นะครับแล้วก็ได้เอาคีมนี้มาบิดๆมันหน่อยนะครับไม่ให้มันต่อกับวงจรนะครับ แล้วผมก็ต้องแน่ใจด้วยนะครับว่าตะกั่วมันไม่ทะลุทะลวงไปแตะกันนะครับติดแอดแปดอยู่ก็ไม่ได้นะเพื่อนในแบบนี้นะฮะ ความสะอาดออกนะครับ ตัวนี้เสียนะฮะเรามาดูกันว่า รีเลย์จะดูดหรือไม่นะครับ ทีนี้ยังไม่ได้ต่อกับแผ่นหน้านี้นะครับหน้าวงจรไม่ต่อนะครับจะเสียบปลั๊กและดูการดูดของรีเลย์เพื่อดูว่าข้างหนึ่งเนี่ย ยังใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคนะครับดูดนะครับเพื่อนฟังนะครับ โอเคนะฮะแสดงว่าอีกข้างหนึ่งไม่มีไฟออกมานะครับก็แสดงว่าในส่วนที่เราจะต้องซ่อมต่อไปก็คือในส่วนที่ผม ถอดทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออกนะครับ1205นะครับเบอร์มันนะครับ1205ผมจะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้เลยนะครับ A1205 เป็นชนิด PNP นะครับ ซึ่งช็อตแล้วนะครับ ช็อตหมดเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมปัดฝุ่นสักหน่อยเดี๋ยวมาวัดดูไฟออกลำโพงดูภาคใดยังทำงานปกติอยู่หรือไม่อย่างไรแล้วก็ ถ้าไม่ปกติดูตัวใดต่อนะครับแต่ถ้าปกติใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปนะครับ ผมสะอาดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการวัดไฟนะครับวัดไฟจุดออกลำโพงนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านค่านะครับ จะใช้มิเตอร์แบบที่เป็นตัวเลขนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่วัดไฟ DC นะครับ รีเลย์ดูดแล้วนะครับเดี๋ยวมาวัดไฟนะครับ ไฟจุดต่อลำโพงมี R นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ ได้ 0.1 นะฮะ ก็แสดงว่าไม่มีแล้วนะครับ อีกตัวนะครับอีกตัวจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับไฟเลี้ยงวงจรมีหรือยังครับ 41 นะครับ ไฟเลี้ยงวงจรด้านนี้มีหรือยังครับ 41 นะครับบวก 41 ลบ 41 นะครับนะ ไฟออกจุดต่อลำโพง0โวลต์นะฮะในช่วงเวลานี้ใส่ทรานเตอร์เข้าไปได้เลยนะครับ นะครับ เบอร์ 1205 นะครับ ใส่ได้เลย การเปลี่ยนทรานเตอร์ 2 ตัวนะครับ อีกเบอร์คือ C นะครับเนี่ย C 3300 นะครับ ตัวนี้ผมมีเบอร์ตรงเลยนะครับ เพราะว่าเคยซ่อมแต่นานแล้วนะครับ ตัวนี้เก็บไว้นานนานจนขึ้นสนิมเลยนะครับบัดกรีขายังยากอยู่เนี่ย นะครับ ปกติมันจะบัดกรีง่ายนะ แต่นี่มันยากนะ <coughs> อาศัยว่ามันไม่เน่านะครับนะ แต่ถ้าเป็นพวกซีพวกอะไรนะเน่านะเน่าได้ แต่ตัวนี้มันไม่เน่านะฮะแล้วผมก็ได้บัดกรีในส่วนของจุดบัดกรีต่างๆในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่แตกไม่หลวมนะครับ แต่ก่อนนี้ค่อนข้างแตกหลวม ทีนี้ไม่แตกไม่หลวมแล้วล่ะนะครับ ทีนี้ก่อนที่ทำการซ่อมแซมต่อไป ก่อนที่มีการลองเครื่องต่อไปก็คงจะต้อง ยังไม่ต่อโหลดยังไม่ต่อลำโพงก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูไฟออกลำโพงก่อนนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนทรานเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็จะลองเครื่องนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ วัดไฟจุดออกลำโพงนะครับ ต้องได้0 โวลต์นะตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ใช้งานได้แน่ๆแหละนะครับ นี่ไฟเลี้ยงวงจรนะครับ นี่ไฟเลี้ยงวงจรบวกลบนะฮะ ไฟออกลำโพงไม่มีนะครับ แจ๋วนะครับ ประกอบเครื่องแล้วลองฟังเสียงกันเลยนะฮะ นี่นะครับทำให้ดังนะดังได้นะครับนะ แล้วในส่วนนี้ก็คือมันจะมีปัญหาที่ตัว volume เนี่ยก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้ที่ volume เนี่ย แล้วก็ยังมาดันมีปัญหาในส่วนของไอ้ตัวปรับเสียงทุ้มแหลมนี่ไม่ได้อีกนะครับนะ โอ้โหทำไมมันลึกอย่างนี้เนี่ยโอ้คิดว่ามันจะง่ายๆกินหมูที่เปลี่ยน volume จบจบจบไม่จบเลยนะเนี่ยมีต่อใน volume มันเสียอีกนะครับเพื่อน คือพูดง่ายๆก็คือไอ้เครื่องที่เราซ่อมกันอยู่นะครับ ไม่ว่าเพื่อนจะซ่อมในอาการใดก็ตามนะ เพื่อนก็ต้องดูด้วยนะไอ้พวกทุ้มแหลมมันนี่นะ มันมีส่วนแห่งความสนุกสนานแล้วก็ความเพราะอยู่ที่ tone control นี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ดังแล้วก็จบนะลองหมุนดูด้วยนะครับเพื่อนเอ้ยนะครับ volume พวกนี้ก็ ไปแล้วนะครับเนี่ยนานแล้วหลายปีนะครับล้างคงไม่ไหวแล้วล่ะครับ มันเก่าแล้ว มันเก่าเหมือนถังแก๊สมือสองเลยเพื่อนเอ้ย รู้จักถังแก๊สมือสองไหมนะครับ ถังแก๊สมือสองก็คือตอนซื้อใหม่นี่ใหม่อยู่ ตอนไปเปลี่ยนเก่าเลยนะครับนะ โอ้ยนะครับนะมันเป็นอย่างนั้นเพื่อนก็อย่าลืมเปลี่ยน volume ให้ลูกค้าด้วยนะครับในพวกนี้นะครับ Volume นี่ก็ซื้อมาไว้เยอะๆหน่อยไม่ได้เปลี่ยนเยอะอยู่ในแต่ละเครื่องเนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นพวกแอมหน้าลายเนี่ยพวกนั้นเอาออกเป็นเกลือนะเพื่อนนี่ นะครับเนี่ย volume เดี๋ยวมาดูกัน volume ค่าเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะประมาณ 100K นี่นะยังไม่มองดูเลย นะพอก่อน โอ้ 50K นะครับเนี่ย 50K นะครับนะโอ้เปลี่ยน volume tone control ด้วย ครับ2ตัว
For the night, you turn that into.
โอ้ยระบบเสียงเอโคสุดยอดจริงๆเลย
Maybe this is the end, but we won't go out together.
<laughs> เจ้าเลย ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับนะ ในการซ่อมหม้อแปลงมีลูกเดียวอย่างนี้นะครับไม่มีปูนนะครับตัวนี้ แจ๋วเลยนะครับดังดีไม่มีปูนนะครับนะเบาด้วย <laughs> สุดยอดนะครับ ในส่วนนะครับก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Home Theater SABA
ไม่เคยรู้ถึงที่
5.1 Channel Digital Karaoke Amplifier AV-333
และในวันนี้ที่เป็นอยู่ฉันยังไม่รู้มันเป็นอย่างไร
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นเรื่องโลกแรกตั้งนาน
50 100 150
ฉันยังไม่รู้ถึงที่มา
200
ก็เพิ่งเริ่มมา
นี่ก็คือค่าหน่วงเวลาของระบบ Home Theater นะครับ
ถึงชัดเจนที่เธอ
แต่ผมบอกเลยนะครับเพื่อนเพื่อนอย่าไปเสียเวลากดมันเพราะมันไม่ได้ต่อไปไหนเลยมันต่อมาให้เห็น หน้าจอขึ้นเฉยๆไม่ได้มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดที่ ดำเนินการเป็นไปตามนี้เลยนะครับเพื่อน
ข้าเช
กดดูลูกศรมันเฉยๆเนอะ
ถลกหนังมันออกมาหมด
โอเคนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีนะครับ
มันฆ่าควายเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์